มึงเชื่อไหมพี่มืดทักเฟซ OC กูมากูไม่รู้นะเขาเอาว่าแบบว่าแกอะพูดจริงหรือพูดเล่นกูไม่อยากแบบนี้เลยแกทักเฟซมาเมื่อกี้แกบอกว่า <coughs> พี่ก็นั่นแหละพี่สารภาพได้พี่พูดได้ก็แค่นั้นแหละส่วนที่ต๊อดจะเชื่อพี่ไม่เชื่อพี่ก็ไม่เป็นไรที่พี่พูดนะที่มันมีเสียงหลุดอ่ะเขาพูดกับผมอย่างนั้นแล้วก็เห็นบอกว่าเขาอะโดนคนอะจะไปกระทืบเขาทักเฟซแบบไปด่าด้วยนะไปด่าทั้งข้างนอกทั้งข้างในไปด่าแบบเพื่อนเขาแบบเขาใช้เฟซ OC ทักเฟซ OC เข้าไปอะ คนในหมู่ละแวกที่แบบว่าเวลาถ่ายรูปด้วยกันมันจะมีรูปเพื่อนรูปอะไรใช่ไหม ทักไปด่าอย่างนั้นเลยอะแบบเต็มบบอะทักไปด่ามึงหัดดูแลกูจะไปกระทืบมึงถึงบ้านจะไปฆ่ามึงอะโอ้ จริง <coughs> มึงอยากฟังไหมล่ะ กูก็อยากบริสุทธิ์ใจเหมือนกัน <coughs> อืม มันพูดอย่างนั้นเอางี้เดี๋ยวมาหาว่าปากตอแหลกูจะรอดูว่าเขาอยู่ในเทียมนะกูจะถามจากปากเขา
Channel switched.
ขอให้พูดตรงๆนะ
Sound resumed.
ก็บอกแล้วให้เขามาทีสาม มึงจะฟังไหมล่ะจากปากเขาอะ เขาแบบ
User was moved to your
โหล
ครับ
channel.
อันนี้คือผมยังไม่โอเคกับพี่นะผมต้องบอกก่อน
ครับ
ผมถามพี่แบบตรงๆลูกผู้ชายที่พี่ที่ทักเฟซผมมา
อืม
คือยังไงพี่เล่าได้เลยนะพี่พูดได้เลยออกสื่อได้เลยไม่ต้องปิดเสียง
ครับ
ขอแบบตรงๆที่มันทักเฟซพี่มาใครทักมา เขาทักมา เรื่องอะไร พี่แจงให้ผมฟังหน่อย
อันไหนคนดูอะนะหมายถึงคนดูปะ
อันเนี้ยใช่
ไม่มีอะไรมันก็ทักมาด่าด่าด่าสารพัดเลย ไปดูในนี้ก็ได้ในเพจก็น่าจะมีคนไปด่าเยอะ
ไม่แล้วล่าสุดมันด่าแล้วมันที่พี่พิมพ์มาบอกผมอะว่าจะไปหาพี่ยันหน้าบ้านเลยอะ คือยังไงแล้วก็บอกว่าจะไปอะไรกับครอบครัวพี่อะ
อืม ไม่ไอเรื่องครอบครัวพี่เป็นห่วงครอบครัว แต่มันจะมาอะไรกับพี่ไง ก็ตรงนี้เดี๋ยวต๊อด stream นะเดี๋ยวพี่ให้ ต๊อดดูคนเดียวเดี๋ยว ช่างมันเถอะผมแค่แบบ
ผมอยากแบบ
ออกไปพูดอ่ะ
ไม่ต้องคนเดียวอะพี่ผม stream อยู่คนอื่นเขาก็คาใจไง
ผมแค่แบบ คือในส่วนมุมนี้นะ
อืม
ผมรู้อยู่แล้วอะว่าสิ่งที่ผมพูดไปอะ มันเรื่องเก่า มันเรื่องเก่านะเขาจะบอกว่าเป็นที่ไหน ใช่ มันเป็นสมัยก่อนสมัยเมืองก่อน เก่าจริง
เมืองไหน
คิงดอม
อืม
แต่วันที่เสียงผมออกมา ผมถามจริงๆ เขาทักผมได้นะ เฮ้ย ทำไมพูดไม่ ทำไมไปพูดอย่างนั้นทำไมไปพูดอย่างนี้ เขาเลือกที่จะ
คือ คือยังไงพี่
แขวนผมเลยอ่ะมันคือเรื่องจริงอ่ะสุดท้ายมันคือเรื่องจริงอ่ะ อืม เขาแขวนผมเลยอ่ะอ้าวในเมื่อ เราก็รู้นี่ ว่าเรื่องมันมีจริงๆผมพูดผมโกหกที่ไหนผมเคยเอาคำโกหก มาพูดพี่พูดกับต๊อดอ่ะ ถามจริงๆ ถ้าพี่โกหกต๊อดพี่จะดูดีขึ้นไหม
ผมอันเนี้ยผมไม่รู้หรอกนะครับที่พี่พูดกับผมอยู่ตอนเนี้ย
อืม
พี่ตอแหลผมหรือเปล่าอันเนี้ยผมไม่รู้
อืม เข้าใจ
ผมบอกว่าเพราะฉะนั้นอ่ะพี่จะคุยกับผมส่วนตัวผมไม่คุย ถ้าคุย
อืม
คุยต่อหน้าสื่อสาธารณะเลยผมไม่อยากมานั่งฟังแล้วแบบ มานั่งฟังแบบทั้งหมึกทั้งอะไรพี่แก้ตัวอะมัน
เข้าใจ
ผมไม่รู้อะถ้าพี่พูดบริสุทธิ์ใจจริงๆอะผมก็บอกว่าให้พี่ไลฟ์เลย
ก็ ก็ตามที่พี่ไลฟ์แหละพี่ไลฟ์ไปแล้วตอนได้ดูไหมล่ะ
มันก็ดูคร่าวๆอะครับบางทีผมก็มาเพิ่งมาเปิดตัวหลัง
ถ้า มันจะเป็นเมืองไหนเป็นที่ไหนอะพี่ก็คิดว่า เฮ้ยแต่เรื่องที่เราพูดมันเรื่องจริงนะ เราไม่ได้ โกหกมา โกหกอ่ะมันก็คือเรื่องในอดีตอ่ะมันคือเรื่องในอดีตจริงๆ อืม
อืมผมอะคือตอนเนี้ยผมไม่ไว้ใจใครเลย ทั้งของเรา
ใจเข้าใจ
ทั้งฝั่งของพี่เขาคือตอนเนี้ยผมแค่เสียความรู้สึกสำหรับตัวผมอะ ผมก็ แม่งแบบบ่งบอกให้รู้เลยว่าแบบ สังคมแบบที่เราเล่นอยู่อะมันเป็นยังไงวะ
อืม
คือต่อหน้าเออพี่น้องกัน เพื่อนพี่น้อง อย่างพวกเราเอง หรือว่าคนอื่นก็ช่าง สุดท้ายแม่งคนดูก็เตือนผมนะถามว่าโดเนทมาบอกผมบอกว่าผลประโยชน์ทั้งนั้น เข้าหาพวกมึงอะผลประโยชน์ทั้งนั้นต่อตะ
ผมเห็นหลายๆอย่างแล้วทำไมถึงไม่เลือกที่จะคุย ถามผมนะ ผมถามกลับได้ไหมคนดูถามคนดูนะไม่เกี่ยวกับใครเลย ทำไมถึงไม่คุยกับผมอ่ะ
แชทพี่แบงค์เขาด่ามึงยับเลยตะ ใจเย็นๆก็ด่าไปดิครับมีมือก็พิมพ์ไปดิผมไม่ได้ว่าอะไรเนี่ยครับจะด่าอะไรผมก็ด่าไป ผมไม่ได้ซีเรียส
แต่ที่ตอสฟังมัน ไม่รู้อะตอสจะเชื่อหรือไม่เชื่อแล้วแต่
ครับ
ตอสเลยมันคือ ไม่ได้ พี่ไม่ได้เป็นคนพูดอะนะในของวันเนี้ย ที่พี่เปิดให้ดูเนาะ อืม วันนั้นพี่พูดจริงพี่ทำจริงพี่ยอมรับผิดทุกอย่างเลย ใช่ แต่พี่ไม่เคยโกหก ไม่มีเหตุผล ถ้าเขาไม่เลือกแบบ ผมโดน ถ้าพูดไปอ่ะแล้วคนไม่มาด่าผมไม่มาอะไรผมอ่ะ ผมไม่ออกมาพูดนะวันเนี้ย แต่โคตรเละผมโดนโคตรเละ น่าจะได้เห็นเละจริง
มันถามว่าเละไหมมันก็เละอะอย่างที่พี่บอกผมอะ
ๆอืม
ผมบอกว่าพี่จะปกป้องตัวเองหรือว่ายังไงโอเคผมเข้าใจได้ พี่ต้องแบบจะพูดยังไงพี่ต้องชี้แจงคนดูอ่ะพี่ต้อง stream อ่ะ
อืมเข้าใจเข้าใจตอส
จะมาพูดให้ผมฟังอ่ะผมไม่เชื่อพี่อยู่แล้ว พี่ต้องเข้าใจด้วยว่า
อืม
มันคุยกันเองมันคุยกันเองได้แต่ว่าความรู้สึกมันอันนี้กันไม่ได้อ่ะ ผมแบบโอ้โห
อืม
อะไรวะไอ้เหี้ยกูก็เล่นกู stream กูก็เหนื่อยยังมีดราม่ากับเทียยังเล่นกับเขาแบบมีดราม่ายังอะไรจะมาเจออะไรแบบนี้
อืม
คือมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ผมอยากถามพี่ตรงๆไอ้เรื่องบีซีเนี่ย
พี่ไม่ตอบได้ไหมมันก็ตามคลิปเลยอ่ะ
ไม่ ไม่ตอบก็ได้ครับพี่แต่ว่า
อืม
ผมก็อยากรู้จากปากพี่เฉยๆไอ้ที่พี่เอามาเปิดอะ
ตามคลิปเลยครับ อืม
เสกคือเสกกูจำขึ้นใจจาก ไร้รักหัวใจดำสตาร์ทาวสู้ๆนะพี่ชาย เออผมเล่นประชาชนเนี่ยไม่รับรู้อะไรเลยเว้ยคือ ผมงงว่าจากแบบว่าเคยคุยกันเคยอะไรกันแม่งยังมาผิดใจกันผมไม่อยากผิดใจกับคือผมต้องบอกอย่างนี้ผมอะไม่อยากผิดใจกับพวกพี่เขานะ
ครับ
ไม่ผมคุยกับคนดูพี่ผมไม่อยากผิดใจกับพวกพี่เขา
โอเค
และผมก็ไม่อยากผิดใจกับพี่แต่ว่าไอ้สิ่งที่
อืม
ผมจะพูดเนี่ย คือผมได้ยินจาก คลิป ของพี่ ที่พี่เปิด ผมก็เลยงงกับตัวเองว่าแบบมันเรื่องจริงเหรอ ใช่เหรอ อืมผมไม่รู้หรอกว่าจะเป็นเมืองไหน แต่สุดท้ายอ่ะมันเป็นแบบ มันเคยอ่ะ ของมันเคยเคยอ่ะ อืม เสกคือเสกลุงแม็กเคยโดน อืม อย่าเสี่ยงกับผมดีกว่าเชื่อผมอย่ามาเม้นอย่างนั้นเลยครับไม่รู้ว่านะว่าคุณเป็นคนดูฝั่งไหนนะแต่อย่ามาเม้นอย่ามาแบบยุยงอย่ามานี่เลย อย่าเสี่ยงเลยเชื่อผมดีกว่า ผม ถ้าผมสุดผม จะพูดยังไงอะ
User joined your channel.
ผมแบบอยากเปลี่ยนตัวเองใหม่แล้วอะตอนเนี้ยคือผมไม่อยากมาเป็นเหมือนแต่ก่อนแล้ว
แทนที่พลจะมาขออะไรกับผมคือพลบอกว่าขอพี่แบงค์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
User disconnected from your channel.
ใครเลือนที่อะไรอะ
ใครวะ
เลือนชิบหายเลยแล้ว TS แล้วก็หลุดด้วยนะ
ใคร ทำอะไรวะ
ถูกปะ ลงไปห้องอื่นอะ
เอสแม่ง
หลุดอีกอะ เคยอันนี้ไง TS นี่มันเป็น TS ที่แบบ ให้พวกแบบไอ้นี่เข้ามาเล่นวอซีอะ
อืม
JAK มันเสกให้ DG อันนี้เสกให้ตัวเอง โอ้ผมไม่ต้องมาพิมพ์แล้วนะว่าสมัยไหนสมัยไหนอะ เสกคือเสกครับ
Sound muted.
ฟังกูดีๆเสกคือเสกจบ แค่นั้นเอง จะอยู่ต่อกับสังคมแบบนี้ก็อยู่ไปส่วนกูก็จะอยู่ของกู แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ครับ กูจะไม่แบบ ไม่ติดแล้ววันหลัง stream กูก็จะไม่เล่นกูจะแบบไม่ไปอยู่กับใครเลย แบบไม่ไปยุ่งอ่ะไม่ไปเล่นเพื่อแบบว่าหาคอนเทนต์ช่วยเขาอ่ะกูจะอยู่ มึงเชื่อไหม อ่ะกูพูดเลยมึงเชื่อไหม ตอนกูอยู่เมืองหนึ่งอ่ะ กูลง stream ไปแล้วกูก็เหนื่อย แต่กูยังเห็นเขา stream กูก็ไปเล่นเพื่ออะไร ไปเล่นเพื่อแบบว่าเออไปดูเขาไปดูนู่นไปดูนี่ เดี๋ยวเด็กก็เห็นว่าเออไอมารีอยู่ช่องนี้นะมันอยากดูต่อมันก็มาดูช่องเขา อืม กูทำเพื่อคนอื่นมาเยอะละกูทำเพื่อตัวกูเองบ้างไอ้มึงผมไม่อยากคุยครับมึกผมส่วนมึกผมยังไม่อยากคุยวันนี้ค่อยคุยพรุ่งนี้ เรื่องของน้องมึก อย่าให้ร่างเดิมพี่กลับมานะเลยเนี่ยไม่เอาแล้วครับไม่เอาคือ เราทำได้สมัยก่อนเราทำได้แต่เราแค่กลับไปย้อนดูว่าเราทำแบบนั้น มันผลดีผลเสียมันมีไหมมันก็มีอ่ะ มันก็ ไม่อยากกลับไปทำแล้วไม่อยากไปอยู่จุดเดิมละ เริ่มใหม่กับคนใหม่เป็นคนใหม่ไม่ได้ทิ้ง character ตัวเองนะเว้ย คือผมอะไม่สนใจไอ้ character อะไรผมอยากพูดอะไรผมพูดผมอยากเล่นอะไรผมเล่น อย่างคนดูบอกว่าพี่เล่นเกมนั้นหน่อยเล่นเกมนี้หน่อยครับผมอยากเล่นผมก็เล่นผมไม่อยากเล่นก็มึงพิมพ์แทบตายกูก็ไม่เล่น ก็ผมก็บอกแล้วว่าคนที่เข้ามาดูผมอยู่9,000อ่ะอาจจะเป็นคนใหม่ด้วยอาจจะเป็นคนเก่าด้วยผมก็ขอบคุณที่ยังดูผมยังรักผมอยู่ในวงการนี้ แต่ไม่มีใครลบคำสาปกูได้หรอกกูบอกเลยมึงฟังปากกูดีๆนะไม่มีใครลบคำสาปกูได้ ถ้าอยากลบคำสาปกูนะช่วยลบกูหน่อยช่วยลบกูหายออกจากวงการหน่อย จัดให้กูหน่อยแบบแจ่มๆเลยอ่ะกูขอแบบแจ่มๆแบบ รุ่นใหม่ไฟแรงมาเลยอ่ะใช่ปะ แบบสุดจีไม่นี่จ๋าเลยอ่ะเดี๋ยวรู้ฮ่าฮ่าไม่ต้องเดี๋ยวรู้อยากรู้เลยอ่ะ